แบบแผนโภชนาการและการเผาผลาญของกอร์ดอน
น้ำหนักขึ้นอีกแล้ว จาก 90 เป็น 95 ภายในเดือนเดียวเอง พักนี้เหนื่อยง่าย หิวตลอดเวลา จะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย เอาเป็นว่าต่อไปฉันจะงดอาหารเป็นมื้อ แล้วกินแต่ของว่างก็แล้วกัน เฮ้ย นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
คนไข้คะ รู้สึกตัวแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวขอสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยนะคะ คนไข้มีเรื่องกังวลอะไรเกี่ยวกับสุขภาพไหมคะ พฤติกรรมการรับประทานอาหารและการขับถ่ายของคนไข้เป็นยังไงบ้างคะ รับประทานวันละกี่มื้อ ดื่มน้ำมากน้อยแค่ไหนคะ
จริงแฮะ ปกติฉันไม่ค่อยถ่ายเลย ฉันชอบรับประทานอาหารครบสามมื้อ และมีมื้อย่อยๆ เป็นขนมขบเคี้ยว น้ำอัดลม และน้ำหวาน ต้องได้กินทุกมื้อเลยค่ะ ฉันชอบกินขนมและน้ำอัดลมมากเลยค่ะ บางครั้งฉันก็รู้สึกเหมือนอาหารคอยเรียกร้องให้ฉันกินอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะพยายามเบือนหน้าหนีแค่ไหน กลิ่นหอมของมันก็ยังตามหลอกหลอนอยู่ดี
หลังจากนี้คนไข้ลองงดน้ำอัดลม1สัปดาห์ ลองเพิ่มผักครึ่งจานทุกมื้อ และออกกำลังกายเบาๆ เดินวันละ 20 นาที จากนั้นชั่งน้ำหนักติดตามทุกสัปดาห์จะช่วยให้เห็นการเปลี่ยนแปลงค่ะ
หลังจากนั้นฉันปฏิบัติตามที่หมอและพยาบาลแนะนำอย่างเคร่งครัด การดูแลโภชนาการและการเผาผลาญไม่เพียงพอช่วยควบคุมน้ำหนัก แต่ยังทำให้สุขภาพโดยรวมดีขึ้น แข็งแรง และมีพลังงานในการใช้ชีวิตทุกวัน
จากทฤษฎีของกอร์ดอน เราจะเห็นได้ว่าความสำคัญของแบบแผนโภชนาการ และการเผาผลาญมีผลต่อสุขภาพโดยตรง การรับประทานอาหารที่เหมาะสมและสมดุล จะช่วยให้ร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดความเสี่ยงต่อโรค และส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี